หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้เรื่องราววันนี้ที่เกิดขึ้นของคุณค่ะความรักของคุณในวันนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยความรักของเราเนี่ยถ้าหากว่าใครกำลังรู้สึกในช่วงนี้ความรักมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการมีความเจ็บปวดเกิดความไม่เข้าใจกันในครอบครัวค่ะ สิ่งนี้เป็นการเริ่มต้นด้วยอารมณ์ที่เกิดขึ้นสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะความรักที่เราได้รับในวันนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่สมหวังไม่ได้ดังใจไม่ได้อย่างที่เราต้องการสิ่งเหล่านี้ปัญหาที่เกิดขึ้นอารมณ์ของเรามีผลอย่างยิ่งเรามาดูกันค่ะว่าเพราะอะไรทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเรานั่นคือ เราเป็นผู้ให้ที่ดีค่ะความรักของเราเราอยากที่จะให้คนที่เรารักนั้นมีความสุขเราอยากที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เผื่อแผ่เกื้อกูลด้วยความรักด้วยความอาทรค่ะแต่สิ่งหนึ่งคือการที่เราให้จนหลายๆครั้งเนี่ยมันให้มากจนเกินไปค่ะบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้ต้องการบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้อยากได้เราให้จนเราไม่ได้ดูว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นคืออะไรกันแน่การที่เราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็จริงการที่เราปรารถนาให้เขาได้ดีก็จริงแต่บางครั้งบางทีสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เขาต้องการมันจึงทำให้การให้ของเรานั้นเนี่ยมันไม่เกิดผลกับตัวเรา มันไม่เกิดผลที่ดีกับคนที่เรารัก มันจึงทำให้ความรักของเราในครั้งนี้เนี่ยเกิดมีปัญหาขึ้นมาค่ะแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะเราจะแก้ไขเรื่องนี้ไปได้อย่างไรเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างไรนั่นมีคำตอบให้ค่ะนั่นคือขอให้เรานั้นสงบใจสงบอยู่กับตัวเองค่ะไม่ต้องไปกังวลอะไรนะคะไม่ว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยวันนี้เราไม่สมหวังวันนี้เรามีความไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจกับสิ่งที่เราทำทั้งหมด ทำดีแทบตายทำไมถึงไม่เห็นคุณค่าของตัวเราบางครั้งบางทีค่ะเราต้องปล่อยเรื่องราวนั้นให้มันเกิดขึ้นลองถอยออกมาค่ะแล้วเราเป็นเพียงแค่คนที่นั่งดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่อยๆดูไปค่ะวางอารมณ์ของเราวางใจของเราให้สงบนิ่งอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรามีค่ะค่อยๆดูสิ่งต่างๆและเมื่ออารมณ์ของทั้งสองฝ่ายเย็นลงค่อยหันหน้ามาคุยกันนะคะเพราะเรื่องราวต่างๆก็จะผ่านพ้นไปและเรื่องนี้จะทำให้เรานั้นเข้าใจกันมากขึ้นค่ะเพราะถ้าหากว่าเราเข้าใจกันแล้วเรามีการพูดคุยกันและเราคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้นทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและนี่จะกลายเป็นอดีตเป็นเพียงเรื่องราวที่ทำให้เรานั้นเนี่ยได้รู้จักกันและกันมากขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ก็จบลงได้ค่ะ แต่ถึงแม้เรื่องราวจะผ่านพ้นไปแต่อารมณ์ที่อยู่ภายในยังคงอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เย็นลงแล้วค่อยหันหน้ามาคุยกัน และความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้น เพราะเราต่างมีความรักให้กันและกันอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน ค่ะแต่เพียงแค่การหันหน้าเข้ามาคุยกันด้วย อารมณ์ที่เกิดจากความรักจริงๆค่ะ ไม่ตัดสินว่าเขาจะต้องเป็นอย่างไร ไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นอะไร นั่นแหละค่ะ ความรักที่แท้จริง รักที่เขาเป็นเขา และรักในสิ่งที่เรานั้นให้เขาได้ในแบบที่เขาต้องการ ถ้าหากว่ามันมากเกินไป อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีความรักเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์บอกณัฏฐ์หน่อยนะ